จะได้แปดนาทีเลย
สวัสดีค่ะ เข้าอยู่ เข้าอยู่กับย่าอาชินะคะ เห็นรุดลุงช่างมานะคะ เมื่อเช้านะคะ ออกไปเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ FC ก็โทรมาถามมาถามย่านะคะ ย่าจะพา FC ไปเสลยเสลยว่าลุงช่างไปซื้ออะไรให้คุณนายแปลงผักนะคะ ไปดูกันค่ะ อ้าวของแท้อ้าวของแท้ ของแท้อ่า อันนี้ของแท้
จ้าเร็วๆของแท้เร็ว
ช่างนำทีมกันลุงช่างนำทีมเข้าไป
อ้าวของแท้
โอ้ย อันนี้ของ
ผมก็ว่ากล้า
โอ้
แท้
เข้าไปนะ
โอ้
ของเท่มันหนักมากเลยนะ
หนักแท้บ่
ใหญ่มาก
ป้า
เบอร์ใหญ่สุดอ่ะ
ของแท้เลย
ใหญ่ที่สุดในห้างแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สวย
เลอกาหัวมาลาย
นี่ก๋วยเตี๋ยวต้องเป็นแบบนี้นี่
อ่าย่ามาดูย่า
โอ้โห
อุ้ย
ย่ามาดูอ่ะย่ามาเปิดแล้ว
เบอร์ใหญ่สุด
อะไรหักแล้วนี่อะไรใครหักแล้วนี่
โอ้นี่แหละ
ป้า
มันมีจักช่องนี่สามบ่
ย่าถึงกับปึ้งเลยไม่เจอของแท้
กุญแจอยู่พุ่นแหละโอ้อยู่นี่
ป้า
อย่าบอกนะว่าสามหัว
โอ้มีสามช่อง
สาม
สามช่อง
สาม
โอ
เออจังซี่ได้ไหม
ช่องป้า
้
เป็นไงล่ะย่า
คือใหญ่แท้คือใหญ่ขึ้นหนาขึ้นหนัก
เขาบอกใช้ได้ประมาณ
ใหญ่ขนาด
แท้นี่วะ
ยี่สิบปี
ซื้อมันต้องอย่างนี้ ซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนายพล
อืม
ก๋วยเตี๋ยวนายพล
เอาชื่อร้านแล้วเหรอเดี๋ยวนายพล
ก๋วยเตี๋ยวนายพล
เอาแล้ว
ไม่รู้ว่าจะเอาสมพร ไม่รู้ว่าจะเอานายพล
โอ้
อ้าว
ย
โอ้ อันนั้น
ของแท้
นักเพิงเหรอลุง
เราเตรียมตั้งรับความเซอร์ไพรส์นะฮะ
เอาไม่เชื่อก็ลองดู
อ่าโอ้หนักเพิง โอ้
เอานี่
ไม่ได้
ใส่บาใส่บา
มันหนักอ้าอ้าไม่ได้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 ป้าเต็นเลย
โอ้ยยาซีนี่ไม่รู้จักเลย
เอามันไม่หนักเพิง
ตัดออกแล้วตัดออกแล้ว
เฮ้ยย่ามันหนักเหรอ
เออหนักจริง
ไปแบบ
โอ้เข่าเงื่อนมา
จริงเหรอ
ๆอ้าวเจ้าไม่ได้เอานะ
ได้นะ
มัน
เข้าไม่ได้
มันไม่ได้เลยนะ มันหนักอีหลีปลา
อ้าวหม้อเข้าบ้านไม่ได้
หมอนูซื้อมา
เอา
บ่แล้วคุณถือมาแล้ว
เอา
โอ้ของ
ก๋วยเตี๋ยวนายพลร้านสมพรปากอืม
เออของแท้อีหลี
ไปไม่ได้
เอาเข้าไปด้วย
น้องอยู่น้องอยู่
ผู้ชายขนาดน้อง
ไม่ได้เข้าใครว่าจะเข้าอยู่ตรงนี้
น้องอยู่หัวหน้าอยู่ข้างใน หัวหน้าใหญ่อยู่ข้างในน่ะ
น้องอยู่ น้องอยู่
บอกเข้าบ้านละ
จ้าจ้าจ้า
เข้าบ้าน โอ้ไปนี่บ่
เอาเข้าไหม
เอาเข้า
หม้อประตูไม่ส่ง
ฝนมาแล้วผู้ เอาข้าวไว้ก่อน
ฝนมาอย่างไรบ่เห็นโทรมาบอกอยู่
น่ะ
ดีป่ะเนาะ
โอ้โหหม้อก๋วยเตี๋ยวบักเออแต่ตู้กระจิก
อันนี้คือมา ตื่นเต้นโอ้ดูชามก่อน
ชามใหญ่
อ้าวนี่เหรอชาม
เออชาม
อ้าวทำไมเราเพิ่งเห็นน่ะ
อ้าว เสือไม่เห็นหมดตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ยชาม
เพิ่งเห็น
อะเดี๋ยวเสือเสือเอาออกมาดูอันหนึ่งดิ
ชามใหญ่
เอายังไงล่ะ
เอานุใคร
อ้าว
เคยมือมือมือ
อืมเขาว่าอยากจับมันสิแตก
ชามใบใหญ่เลย
บอกไม่ชามนี่สวยมากเลยนะ
กระพายตะกะ
เออ
กระพายกระต้าไปสิเลย
หมดเวลาแล้วเนาะ นี่ไงทำพ่อหน้านี่ไงไปไหน
ฮะ
โอ้ไปหาหมอ
ใช่พันนึงไง
โอ
อ่า
อันนี้น่าจะครั้งสุด้ท้ายแล้ว
อ๋อปะแน่นอยู่แต่ในโคนี่นี่
น้องน้ำมนต์ไปหาหมอนะเดี๋ยว
เอากุญแจเขาไปเอารถแล้ว
เรา
บ่โอ้กันมีหูจัก
เออสิมาอยู่คงอยู่โค
มาดูชามพี่แอน
อยูโค ไปแล้วน้องน้ำมนต์เอารถไปเอาไปเอารถแล้วไปคุณคุณ
โอ้นี่ไงที่ FC บอกว่า ป้าจัดชามใหญ่
โอ
โอ้ยไปซื้อ
้
โอ้โ
ว้า
ทำไมชามใหญ่จังอ่ะ
ว
ห
แล้วจะขายชามเท่าไหร่
ไว้ห้าสิบบนนั้นเนี่ย
นี่ชาม
ไม่
ไว้ห้าสิบ
ใหญ่
ห้าสิบ
ถ้วยถ้วยใหญ่ไงแต่ให้ปริมาณนิดนึง
ใหญ่เฉพาะถ้วย
อย่าให้เยอะนะ ถ้าเยอะมันกินไม่หมด
อือหือชามใหญ่จริง
อืม
ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องถ้วยแบบนี้แหละกาไก่นี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะ
แล้วเราต้องจัดกระมังเนี่ยเอารุ่นนี้มาด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอภาพนี้หน่อยขอภาพนี้หน่อยนะ
อืม
FC ดูชาม โอ
นี่เขาอยาก้ได้ถ้วยซ้ำนี่
กระมังเขาเรียกถ้วย
รุ่นนั้นก็เรียกไอ้อันนี้ไม่เรียกถ้วยนะ
โอ้ใหญ่ก็เป๊ะ
ขันซ้
เออ
ใหญ่ก็เป๊ะใหญ่อีกแล้วเนี่ย
ใหญ่กว่านะเนี่ย
โอ้ยมารถ
ของแท้ช่างจับของแท้
จะได้รุ่นนี้เนาะ
ำคิดอย่างไรสะลุงทำไมไปเอาใหญ่ขนาดนั้นค่อยจนแบะมีแพ้
เจ้าก็ไปทิ้งหม้อค่อยเนาะ
มันมีแพ้อีหลีเลย
อย่าสิ
มันเงือบไปเลยเอออีหลี
ทำ
หม้อสวยหม้อสวย
ไม่ได้ทิ้งลุง
ในนี้ก็จะ
อ่อนอง
ไปถึง
มี
อ่อนแอ
ไหนคะ
แก้ว
ช่าง
ใหญ่ค่อยจะว่าจะถาม
น้ำนะฮะ
เออช่างพาไปถึงแมคโคร
เจ้าอยู่ว่าทำไมไป
มี
เลย
ซื้อใหญ่ขนาดนั้น
กระบวยแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะฮะ
โอ้เลือกเอง
โค
เจ้า
มีขวด
สกลนคร
ซื้อพะโล
พลาสติก
เลือกเอง
เลือกเองกับมือเลย
บ่ลุง
เลือกเองเลย
มีของหลายอย่างมากนะฮะ
อือหือ
มันก็ขนาดมาตรฐานหม้อมัน
น่าจะครบแล้วมั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย
มาตรฐานบ่โอ
อะพอดี
เลือกเอง้ทุกอย่าง
อู้แบบนี้ปาด
พอดีไปแอบส่องดูคลิป สุดยอดเลย
เลือกเองทุกอย่าง
โคตรโคตร
สุดยอดมากเลือกได้แบบ
พอดีละปลาไทยบ้านจอยพอดีนั่นแห้งจอยกว่าเก่า
เอาของลุง
กระบวยกับ
ป้า
มาทานก็
บักไง
แต่บ้าน
ของลุงมาทาน
จะไหวไหม
ชามก็มา หม้อก็มา
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ตาหลิว
สูตร
มา
กระบวยใหญ่
ก็มา
มามามาดูมาดูเอามาเอามา
มากเลยนะ
เอา
อะ
ก๋วยเตี๋ยวชาม
ใส่ใส่
เอาออกมาบอกหนู
ใหญ่
นี่
โอ้ยบ่ได้สู่ของเพิ่นแหล้วเนาะ
ในบาท
อ่า
เอาออกมา เอาออกมาระหว่างของป้าแตนกับของ
เกี่ยวกันเด้อเกี่ยวกันเด้อ
เอาเทียบกันเทียบกัน
ลุงพล
ของเพิ่นใหญ่กว่า
โอ
ไม่ มันต่างกันไหมล่ะ
้
เออความใหญ่น่ะใหญ่กว่า
เอาสองอันเลยบ่ป้าที่บ้าน
โอ้ยอันนี้แบบ
ขายขอขายนี่บ่
อันนี้แบบเอ่อไทยประดิษฐ์ไว้เนาะ
อ่า
อันนี้แบบของเงินเขาเจ้าผลิตเองอะนะ อันนี้ก็
อ๋อ
โรงงานพุ่นไว้เนาะ
แบรนด์เน
ตื่น
บ่
มแบรนด์เนม
เต้นเนาะ ตื่นเต้นเนาะ
ของแบรนด์
อืมของแบรนด์
เออ YouTube เรานี่ตื่นเต้นมากเลย
เบิ่งในแต่ด้ามก็ตายแล้วมือสอยเบิดละคนเฮ็ด
ร้านก๋วยเตี๋ยวจะเปิดแล้ว ใครเนาะจะได้กิน
น้ำปัก
เสียนปักมือเบิดละลุง
ถ้วยแรก ไม่ คอยคงไม่ได้มีโอกาสได้กิน
ใครเลือกอะ โอ้ยก็สิเพิ่นนั่นตัวไปซื้อ
ก็นั่นแหละค่อยก็สองคนที่กินเจนี่แหละใครเนาะจะได้
ดูดู
ไม่เดี๋ยวใช้
ดูด้ามเขาน่ะ
โน้เอานี้ไว้ก่อนก็ได้
อืมมาตรฐาน
ด ด้ามของเราก็แก๊กก็แก๊กเขาเปลี่ยนเลยเลยนะ
เออ
อืมมาตรฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเราไม้ไผ่ให้นะ เดี๋ยวค่อยจะเราไม้ไผ่ให้อย่างดี
อุ้ยอันนี้ไม้ทองคำ
อืม ไม้ทองคำ
โอ้เห็ดมาจาก
มาตรฐาน
FC มาตรฐานนะ FC ไปพาไปดู
ไม้พุ่นแน่นั่นเห็ดมาจากไม้แกนคามพุ่นแน่น่ะ
อืม
ชามไปยังเนาะโอ้โหชามก่อนแล้วโอ้โหชาม ค่อยซื้อ
แต่แข็ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายซ้าย
แม่ดาเพิ่งเห็นเหมือนกัน
อันนี้ด้ามไม่ไพ่อยู่เด้อนี่นะ
ค่อยเพิ่งเห็นไปดูชามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะไปดูก่อนนะแล้วก็ร้องฮู้เร็วเร็ว
ไม่ไพ่อยู่นะนี่นะนี่ อ่า
อ่ะเสือที่ FC บอกว่าซื้อหลายอันอ่ะ มีสองอันแล้ว
อ๋อพอดีแหละ
ลุง
นี่ป้าดาเร็ว
เจ้าซื้อมาคิดมาอยู่บ่
แสดง
ชามใหญ่นะอู้
แสดงว่าทุกอย่างเรามีอย่างละสองแล้ว
อู้โอ้
อ่าน
ก็ไม่ได้สั่งเยอะๆ
ยพิเศษนะ
เพราะว่า FC บอกว่า
ที่ทำ
ค่อยบอกบักนุว่าซื้อมาคิดมาเฮอในเดือกิโลนึง
ทำไมไม่ซื้ออย่างละสองเวลาลูกค้าเยอะไม่
ก็เลย
หม้อเดียวเนี่ยมีหลายอันก็ได้
ข่อยก็ลืมไปฮอดกันไปค่ะพ่อยค่ะว่าบ่ให้เปลี่ยน
นั่นแหละหมายถึงว่า
จุ่ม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 หลายๆ
เด้อค่ะ เปลี่ยน
อืม
อัน
ได้แต่หม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่ากัสตันเพิ่นแล้วแล้วก็เออแม่น
เออนั่นแหละ FC ก็เป็นห่วงว่าทำไมซื้อกระบวยมาอันเดียว
ลืมไม่ได้
จนให้เพิ่นคุยเขาเจ้าจังให้เปลี่ยนเป็นหม้อ
เราไม่อันเดียวแล้ว
เนี่ยมาด้วยกันเนี่ย
บ่
ลุงช่างรู้แล้วว่าป้าซื้อมาชุดหนึ่งแล้ว
ห้านี้ก็ได้กระบวยแล้วเนี่ย
ป้าซื้อชุดหนึ่งลุงช่างก็
รู้ไหม
เครื่องร้อนเลย
ซื้อชุดหนึ่ง
เนี่ยถ้ามันมีหลาย
คือ
อืม
ลงแล้ว
อัน พูดมาห้าคนก็จุ่มทีเดียวห้าอัน
ไม่ คืออย่างนี้
อ๋อ
คืออย่างนี้เอาชี้แจงลุง
อย่างนี้ FC FC เขาอาจจะมองว่า เอ้าลุงกับป้าไม่ได้คุยกันหรือ
อืม
คุยเห็นแล้วว่าป้าซื้อมา
คุย
ครับ
อ่า
ทีเนี้ยหม้อที่ป้าซื้อมาน่ะ ปรากฏว่ามันไม่ผ่าน
มันบ่ได้มาตรฐานอะมันมีสนิม
ไม่ผ่าน QC ลุงช่างว่างั้นเถอะ
มันไม่ผ่านลุงอะเพราะลุงเป็น QC ไง
อืม
โอ้
ใครเห็นก็
อ่า
อืม
บ่ผ่าน
ต้องตรวจมาตรฐานก่อน
ครับ
เออ
คือมาตรฐานไม่ผ่าน
อืม
อ๋อ
ก็เลยให้นุเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเป็นเป็นหม้อหม้อแกงก็ได้
ครับ แล้วซึ่งทาง
อ่า
อ่าไม่ต้องไม่ต้องคืนเงินไง
ร้านเขาก็ดีด้วย
เพราะว่าเราซื้อของเขาแล้ว
อืม
อืม
เพราะยังไงเขาไม่คืนเงินให้อยู่แล้วแล้วก็เลยให้นุเอาไปเปลี่ยนเป็นหม้อแกงไว้มาทำกินเรานั่นแหละทำอะไร
อ่า
แล้ว
ก็ได้
ทาง
เออ
จ้า
ร้านก็โทรคุยกับลุงแล้วนะ
แต่ส่วนหม้อก๋วยเตี๋ยวลุงก็เลยไปเอาที่มันเป็นของแบรนด์เนมนิดนึงเพราะว่าของมาตรฐานเขา
ครับ แล้วก็แพงที่สุดในห้างมา
ครับแพงที่สุดในร้านเลยแหละ
ดีแล้วละมันก็คนกินด้วยไงเขาก็จะได้สบายใจด้วย
ก็แพงที่สุดก็
คุณภาพดี
เนี่ยมอกเนาะ
สองพันนิดๆไม่เป็นไร
ไร้สารตะกั่ว
ไอ้ที่ป้าซื้อมาก็พันห้า
ปัญหาก็สิ
ใช่
ลุงเพิ่มเงินอีกพันหนึ่งก็ได้รุ่นนี้
อ๋อ
อ
เออ
เพิ่มอีกพันเดียืว
ม
อืม แล้วก็คือเรียกว่าไม่มีสารตะกั่ว
นี่ซันตะกัวครับ
สุดยอด
อ่าจ้าเอามาตรฐาน
ต้อง
เพื่อผู้บริโภค
มาตรฐาน
เอาไปเปลี่ยนค่อยเด้อเอาไปเคมค่อยเด้อทำร่วมกินเนี่ย
เห็ดตกของเพิ่นน่ะไปแล้วเจ้าวะท่านี่น่ะ
โทกพอแล้วมันมีแผลลุงแกล้งค่อย
แล้วก็ห่วงแต่ขากล้องหมดแล้วล่ะ
อ่าค่อยก็ห่วง
ฮ่าห่วงกี่ว่าบอกว่าออกแต่เพิ่นยอมรับ
เครื่องทำมาหากินค่อย
กดโป๊กก่อนสิกดโป๊กก่อน
อ่าอ่า
ยอมรับ
เครื่อง
อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูก็ได้เอามาให้ดูก็ได้
ทำมาหากินค่อย
เอ
นี่
ครับ
อ
อ่า
มัน
ขอบคุณครับ
ผมให้ดูจะจะ
มาตรฐานเลย
เราเห็นแล้วเมื่อกี้น่ะ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ